สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับ ACE Gamer Channel นะครับผม ก็จะมารีวิวอีเวนต์ให้ดูนะครับผมว่าอีเวนต์นี้นะครับผมมีอะไรบ้าง มันดียังไงนะครับผม อย่างแรกเราก็ไปดูเลยนะครับผมคืออีเวนต์นี้นะครับผมเราสามารถซื้อการ์ดอาทิตย์ซื้อ1แถม1นะครับผมการ์ดอาทิตย์นะอย่าเข้าใจผิดมันไม่ใช่การ์ดเดือนนะครับ มันเป็นการ์ดอาทิตย์นะครับผมซื้อ1แถม1นะครับผม ส่วนการ์ดเดือนนะครับผมจะได้เพชรคูณ2นะครับผม จนถึงวันที่11มิถุนายนนะครับผมตั้งแต่วันที่24ถึงวันที่11ถือว่านานมากนะครับผม นานพอสมควรสำหรับคนที่มีการ์ดเดือนนี่บอกคำเดียวว่าโคตรคุ้มครับกับอีเวนท์ที่ว่าได้เพชรคูณ2นะครับผม แล้วก็ยังมี ในร้านค้านะผมส่วนลด 50% สำหรับปืนนะครับผมก็ไปดูในร้านค้าได้เลยนะครับผม คือมันเยอะนะครับผมพี่ขี้เกียจอ่าน <laughs> ก็มี อันนี้ก็เพชรคูณ2นะผม2การ์ดเดือนนะครับ ส่วนเวอร์ชั่นใหม่ก็จะมีแมตช์ใหม่มานะครับ เป็นแมตช์ผีนะครับผมผีบวกกับวางระเบิดนะครับผมพี่ก็ยังไม่ได้เล่นนะแค่พี่อ่านแล้วมันบอกว่าเป็นผีกับวางระเบิดนะครับผมผีสามารถล่องหนได้นะครับผม คนจะมองไม่เห็นผีในที่ร่ม ผีจะออกมาแบบจะแสดงตัวต่อเมื่ออยู่ในกลางแสงแดดนะผมจะเห็นตัวผีไหมครับแต่ถ้าผีอยู่ในร่มหรืออยู่ใต้เงาผีจะล่องหนนะครับผม ประมาณนี้เนาะก็ไปลองเล่นเองนะครับผม ส่วนอีเวนต์ก็ตามนี้นะครับผมเติม35บาทหรือว่า 0.99 ดอลลาร์นั่นเอง ก็จะได้รับแฟลชไนท์นะผม เวล9 3วันนะครับเติมได้ครั้งเดียวนะครับผมอีเวนต์นี้จะไม่เหมือนอีเวนต์ที่ผ่านมานะครับผมไม่ต้องไปลองเติมทุกวันนะมันไม่ได้นะผมอีเวนต์นี้เติมได้ครั้งเดียวนะครับ ก็ จะได้ชิ้นส่วนยัดช่องปืนอ่ะ5อัน พี่ก็ยังไม่ได้เติมนะเดี๋ยวเรารอเติมแล้วไปดูด้วยกันนะครับผม ก็มีโอกาสลุ้นรับ แฟลชไนท์ถาวรเวล4นะครับผมใครโชคดีก็ได้ไปนะครับ แล้วก็เติม 49.99 หรือ100ตีเฉลี่ยก็180 บาทนั่นแหละนะครับผมก็จะได้รับชิ้นส่วนใส่ช่องปืนเหมือนกันนะครับผม ก็เติม 99.99 นะครับผม เติม 9.99 นะครับผมพูดผิดนะครับผมเติม 9.99 นะครับผม ก็จะได้รับตัวละครนะครับผม อันนี้ก็ต้องไปลุ้นเอานะครับผมว่าจะได้ตัวถาวรหรือว่า จะได้ตัว เป็นวันนะครับผม ก็ไปลุ้นเอาเนาะ แล้วก็ เติม 19.99 ดอลลาร์หรือ 707 บาทนั่นเองนะครับผมก็จะได้รับ Bullet Storm AK 74 ก็พี่ก็ยังไม่เห็นหน้าตามันเหมือนกันนะ เราไปรอดูกันตอนเติมแล้วกัน ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เติม 29.99 ดอลลาร์หรือประมาณ 1,200 กว่าบาทนะครับผม ใช่เปล่า ไม่ถึงนะครับผมประมาณ 1,000 กับอีกไม่กี่บาทนั่นแหละ ประมาณ 1,100 แล้วกันอะ 1,100 นะผมจะได้รับ Alien M4 นะผมถาวรนะครับผม แล้วก็เติม 99.99 ดอลลาร์ จะได้รับชิ้นส่วน Devil Dragon Fragment 50 ชิ้น ชิ้นส่วน M4 มังกรนั่นแหละ 50 ชิ้นนะครับผม แต่เราไม่เอาขนาดนั้นเพราะว่า อีเวนต์นี้ดีที่สุดก็คือเติม 19.99 ดอลลาร์ แค่นั้นครับ แล้วก็ไปดูกันนะผม บอกก่อนนะครับผม อีเวนต์นี้เติมได้เพชรคูณ 2 นะครับ ได้เพชรคูณ 2 ใครมีตังเติมอีเวนต์นี้บอกคำเดียวแล้วว่าโคตรของโคตรคุ้มนะครับผม แล้วก็ไปเติมกันเลยนะผม สาธุ ขออย่าให้บัตรมีปัญหา <laughs> ช่วงนี้บัตรมีปัญหาบ่อยนะครับผม ก็เนื่องจากว่าพี่เปิดรับเติม นั่นแหละ มันก็เลยทำให้บัตรมีปัญหานะครับ ชำระสำเร็จนะครับผม เป็นอันเสร็จกิจนะผม ได้เพชรคูณ 2 นะจ๊ะ แชมแวม ตัวใหม่เหรอ อ๋อ AK 74 โอ้โห ปืน AK หน้าตาเป็นแบบเนี้ย <laughs> ชิ้นส่วน นะครับผม ชิ้นส่วน ได้แฟตไนท์เวล 9 3 วัน โอ้โห ชิ้นส่วน PVE โอ้โห ชิ้นส่วนฮีโร่ฮิต คือ ดูแล้วกันนะครับผม หน้าตา อ้าว แล้วอีกตัวหนึ่งอะ มันต้องมี2ฝั่งสิจ้า มีฝั่งเดียวเหรอ โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับผม ตัวใหม่สวยๆนะจ๊ะ สวยๆ <laughs> แล้วก็ไปดูกันนะผมว่า เขาว่าปืนมาใหม่อยู่ในร้านค้า เราก็ไปดูกันนะผม นี่นะครับผม ปืนมาใหม่ แฟตใหม่เหรอ อานุภาพศูนย์ขอบเขตศูนย์ เคมีไม่มี สงสัยเอาไว้สำหรับเล่นในโหมดผีนะครับผม ก็ปืนใหม่ MC นะผม ก็พี่ก็เล่นไม่เป็นนะครับผม แล้วก็ลูกซองก็บอกนี้นะผม จากสีแดงเปลี่ยนมาเป็นสีฟ้า จากสีฟ้าเปลี่ยนมาเป็นสีม่วงนะครับผม ซ้ำซากนะครับผม ไม่เอานะครับ มีแล้ว กดผิดนะครับผม ก็จะสรุปก็คือมีอาวุธมาใหม่3ชิ้นนะครับผม ตามนี้นะผมก็มี2ชิ้นคือเป็นปืนนะผม แล้วก็ เป็นระเบิด1อันนะผม เป็นระเบิดแฟลชนะผมไว้เล่นโหมดผีโหมดใหม่นะครับ ครับผม อีเวนต์นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ก็เป็นอีเวนท์ที่เติมคุ้มที่สุดเท่าที่เคยมีมาแล้วกันเนาะ ครับผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ